สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับ Veraa นะครับเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้าเอ้ากดผิดด้าน เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมรู้ว่ามันเห็นผมรู้ว่ามันเห็น โอ้ยเดินกันอีก ต้องป่าแป๊บอ่ะ อ๋ออ๋อผัดกันตี กูดาวไวยังวะ อืมสู้คือดาวไว้หลาย วันนี้ก็มาเล่นวีล่าตัวตึงๆของผมเอง ไม่รู้ว่าตานี้จะตึงหรือเปล่านะนานๆทีจะตึงก็ไม่นานๆทีหรอกไม่ต้องพูดว่านานๆทีจะไม่ตึง ช่วยเพื่อนก่อน เล่นมาดิเพื่อนไอไอโลมันอะเออนั่นแหละเห็นไหมตึงไหมล่ะ ว่าเธอเพื่อนกูหิวจังเลยมึงอย่าหิวเยอะนั่นไงไปแล้วจ้ะเยอะจ้ะควายหนีจ้ะ ไปจ้ะอ้าวตายโง่ตายเลย เพื่อนหิวหิวเป็นเหตุสังเกตได้นะครับทุกคน ถ้าหิวก็นะฮะ ถ้าหิวก็จะเป็นแบบนี้นะรอป่ามาแล้วกันนะทำอะไรมากไม่ได้นะครับ เราก็ได้แค่เกียร์ยีบนะ อย่าไปเล่นเยอะเดี๋ยวตาย ตัดเลือด เป็นของประจำของเมจเลยนะ เอาไว้ support ทีม ไม่มารู้หน่อยแต่ย่าอยู่ไหนอะนั่นไงอ่าอ่า ดีนะ skill หนึ่งไม่โดน skill หนึ่งโดนมีแบบตูดแทก แหกตูดให้มันนาตาย่าเลยเอาเอา skill ว่าวเราอะเฮ้ยขึ้นบนเรือล่างมันไม่ตึงป่าไปแล้วไปเติมบนดีกว่า ผมชอบเล่นวีล่าตัวนี้มันเดินไว damage แรงเนี่ยเห็นปะ ซิมบับเว ซิมบับเวโอ้ย ซิมบับเว bye bye ซูก้า ไม่ว่าผมจะไปที่ไหนจะมีคนตายที่นั่น ไม่ว่าจะผมหรือเขาก็เถอะ แตกจนได้ปะโถ มา พึ่งพึ่งแค่สองนาทีเองสกอร์ก็เออโอ้โหโอ้โหยังไงเราอะฮะยังไงยังไงฮะ หรือจะเอาฮะบวกได้นั้น บวกได้นะบวกได้นะนี่เลย นี่นะ ตัวผีมันไปละ เก็บเลือดก่อน ไม่ต้องกลับบ้านบ่อยก็ได้ขี้เกียจไม่ใช่ เฮ้ยแล้วเพื่อนเรียนล่างเฮ้ย แล้วทำไมทีมผมไม่แจกอะไรขนาดนั้นล่ะ บอกฟินิกซ์รีบไปแจกหลาย นี่เช็คก่อนเช็คก่อนไม่มีไม่มี เช็คเฉยมีใครเปิดไมค์ไหมเนี่ยเฮ้ย คนเปิดไมค์ผมต้องเปิดลำโพงไง เพิ่มเสียงซะหน่อย เอาเปิดเสียงก็เต็มเลยเว้ยบอกเพิ่มเสียง อุ้ยบอกเรียนบนนี่ก็โอ้ยบอกสู้กาบักหมีเพี้ยนได้โอ้น่าจะยาก เพี้ยนมาซอยเขาเนี่ย ดูบัก ดูดูจังหวะนี้ ซิมบับเวไปก่อนเลย อาจารย์ฉลาดฉลาดฉลาดเลงนะ มึงนี่แม่นจริงๆเลยนาตยา เนี่ยสตัน เพิ่มปั๊มปั๊มปั๊ม แล้วก็ไปแล้วจ้าสี่ข้อ สี่ข้ออย่างเราโอ้โหได้วันนั้น บอกเลยว่าได้นี่คอยเก็บงานให้คอยเก็บงานให้ เอ้ยฆ่ามันปุ่มปั๊มปั๊มโอ้โห triple kill อุ้ยสูคอยเก็บสาบเด้อ บอกกับมันแห้งมันแห้งมันมีซีซี่เฮ้ยซีซี่อย่างละซีซี โอ้ยซีซี่เฉยเลย อยากได้จังเลยอ่ะน้องตัวนั้น เอาบักฟินิกคอยตายแล้วบ่ อุ้ยเจ้าสิไปแจกหลายตัว เจ้ามันหิว หิวหรือหิวราคาบ่ได้เจ้า ดูข่อยหิวแล้วโอ้ มันมี skill สองข่อยเก็บ skill สองลาวิวโอ้บักคำเอ้ย อืมไป โอเคตอนนี้ก็เกิดแล้ว โอ้บักหน้าตายา ไปเฮ็ดหยังโอ้ยบักบักนี่บักพี่บักพี่บักพี่จ้ะ คุณพี่คุณพี่โอ้ยคุณพี่สิแตกโอ้บักนายตายาเอ้าเหมียงมันคือมีทั้งบู้มีทั้งเลดเลยนี่เอา สำเนียงไหนนี่ ว้าวว่าเป็นคำแล้วเดี๋ยวนี้ ไอ้บักเฟนนิกนี่มันแจกไปเสียติ โอ้ยเนาะ นายมันเปิดไมค์แอ่มันเปิดไมค์ทำไมวะเนี่ยเปิดไมค์แล้วก็ไม่พูดเลยพวกเนี้ย เพื่อนเพื่อนซีซีแล้วแตก โอ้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 ยคุณนาแต่ย่า ผมเห็นเขาผมต้องเดินหนีเขาแรงมาก ซูก้าแล้วก็ไปกันให้ไม่ต้องมาช่างแม่งไง ลองเช็คคลิปเรียนนี้ก่อนเพราะว่าแม่งวาร์ปกลับไปหมดเลยแม่ง อืมทำหยาบขอโทษครับ ดักดักดัก ปุ่มปั๊มปิมโป้มโอ้โห ผมตีแท้ง เลือดลดไปสองกระหลอด บ้าไปแล้ว มันควรลดไปสามสี่หลอดนี่มันลดสองหลอดลดน้อย น้อยหน่อย ปั๊บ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 แล้วดู ดูดูตีตรงบางอย่างแรงอะครับ โอ้ยโอ้ย โอ้ยตีทำงานมันคือเบาแท้ คอยอยากได้บูเลยนี่ โอ้ยคอยละปวดแขน โอ้ย นอนแคดนั่งแคด นอนแคดนี่โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สูเอ้ยสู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 โอ้สูบ่ตาย อืมอืม เนียนเนียนข่อยเนียนนี่เนียนเนียนข่อยเนียนบอกเราข่อยเนียน ข่อยเนียนระดับจังหวัดเลยบอกเลยบอกหน้าตายาเดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึงสีโดนถ้ามึงบ่กลับมึงสีโดน มึงสีโดนข่อย อ้าวบักคำนี่บักคำนี่มันบ่กลับ นี่อยากตายบ่ โทรทำไม <laughs> ตอนนั้นข่อยแกล้งเพื่อนเด้อ มันเล่นอยู่ <laughs> ข่อยก็โทรไปเล่น อาร์ โอ วี อยู่ตอนนี้ โอ้ยมันมาเยอะแล้วไปแล้วบ๊ายบาย โอ้ยคอยละสิอยากคำโอ้เน็ตเน็ตโอ้ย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 ปิ้งปิ้งฟรีร้อยโอ้ โอ้โอ้ฟรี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 หยังฟรีร้อย โอ้ยหยังเน็ตมันคือปิ้งแท้ หกสิบเฟรมเอ้ยหกสิบเฟรมจริงบ่นี่ นั่นทำไมเนี่ยบักเฟนิกมันหิว เอาบักเพนเนี่ยเพิ่งโอ้ยเจอหยังอีกนี่ สิมาเฮ็ดคอยเด้ออย่ามาเฮ็ดคอยนี่แน่นี่แน่ มาตัวมาตัวอืม บักนี่ก็แรงหลายบักคอยมึงยืนเฮ็ดหยัง อืม งั้นอาทิตย์หน้าไม่เอาแล้วโทรงี้แพ้เลยอ้าว อุ้ยบักนี้มันเรื่องมาก เฮ้ยไม่เป็นไรตรงนี้เดี๋ยวผมตึงของผม ตุ๊บแบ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 บ ตับตับ โอ้โหเมื่อกี้ฉากเมื่อกี้ถ่ายไม่ทันเลยครับทุกคน ผมได้คิวเพิ่มนะ แล้วมันไม่เกิดบอมล่าง ห่วย โอ้ย บอมกับปตีนี่บักบักแค่ลีเดี๋ยวมันกระโปกไหล อู้สกอร์อย่างเออมันก็ไม่ไก่ไก่ขนาดนั้นมันก็ก็ไก่เออ แจกมันแจกเออเอาง่ายๆมันแจกเออทุกคนมันแจกเลย ไม่ว่าวอีสานละ เราจะว่าวเอ้ย <laughs> เราจะว่าวไทยละ ไทยผสมอีสานเราจะไม่พูดสำเนียงเดี๋ยวคนดูฟังบ่ออกเด้อ โอ้ย โอ้โหสตันมาได้อืม เย่แล้วโอ้โหโอ้หนีหนี หนีสิตูฟูฟูหนีเด้อ ฟูมันมามันมาเบิดแล้ว เดี๋ยวข่อยซี่ซี่ไว้ให้เจ้าหนีไปเลยข่อยเสียสละ ข่อยเสียสละเพื่อบ้านเมือง ท่านลูบูท่านจะเข้ามาอย่างนี้ไม่ได้นะเพราะว่าท่านจะตาย <laughs> หิวเป็นเหตุสังเกตได้ครับทุกคน เดี๋ยวตัดอีกแล้ว ไอ้ ข่อยสิแพ้นี่บักบักแครี่มันโอ้บักซูก้ามึงออกอย่างนี่ ออกเห็นอย่าง โอ้ บักเพี้ยนนี่เก่งเก่งอยู่โตเดียว บักซูก้ามันโอ้บักเฟนิก ตายไปหกแล้วบ่ คิวขาน้อย ตายไปหกเลย โอ้ยบักนี่บักนี่มาเฮ็ดอีหยังเฮ็ดหยังลมข่อยฮือ ตายไปเลยลมซีซี่มันโอ้ยลมลมข่อยแตกกันบ๊ายบายเด้อ โอ้ยบ๊ายบายเด้อสูบ๊ายบายเด้อสูบ๊ายบายเด้อสูบุบบับบุบแบม เฮ้ย โอ้ย ในตอนแรกผมจะบอกว่าผมจะพูดนี่ไงไม่ใช่เหรอ ผมกลับมาพูด พูดภาษาอีสานเฉยบ่เป็นหยังดอกตีป้อมเพื่อนตีป้อมเอาให้จบไปเลย อืมพลิกเกมช็อตพลิกเกมนะครับทุกคน ตีไปตีไปถ้ามีเสียงพัดลมเข้าก็ขออภัยนะผมร้อนมากเลยตอนนี้ โอ้อุ้ยอุ้ยสุก้าสุก้า ยังไงวะอ่ะ มาสิอ๋อมามามาแตก เพื่อนตีป้อมดิฟินิกตีป้อมตีป้อมไป เออแต่ป้อมไหนแล้วถอยถอยถอย ไปแล้วจ้า เป็ดพะโล โอริโอ ข้าวมันปูเอ้าฟตันผิดคนโอ้ เออตั้งถูกนี่ว่ะ หนึ่งกิกแล้วเลยเนี่ยนี่ถ่ายวิดีโอเก้านาทีหนึ่งกิกเลยเนี่ยตัดอีกแล้ว มาทุกคน เราจะต้องชนะไปด้วยกันนะเพื่อนๆโอ้ยมันโอ้โหโอ้โหแรงแรงแรงหลายมันแรงหลายทุกคน ไม่กล้าไปนี่ โอ้บักควายก็หิว บักควายขี้หิวแค่ เอออย่างนี้ซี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 ตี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 ปั๊บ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 เพื่อนเพื่อนกระทืบมันเพื่อนเพื่อนซีซีอยู่ นี่ซีซีให้เราซีซีให้เราเพื่อนเพื่อนกระทืบมันไอ้ควายกระทืบมัน โอ้ควายควายถอยก่อน ควายเราจะโดนกระทืบเมื่อกี้ไม่ใช่ควายไปกระทืบเขานะควายเราจะโดนกระทืบ ไปมาฟินิกซ์เคคีไป no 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 yeah เอ้ยฝั่งซ้ายเพื่อนเล่นแม่งเลยไหม เห็นศัตรูจังหวะนี้ นี่มันหิวแตก หิวเป็นเหตุแล้วก็คือให้เพื่อนไปล่อให้ใช่ไหมเนี่ย แล้วเสร็จปุ๊บพอเพื่อนล่อมาในเขตเลยแล้วก็ปุ่มป้ามเปี้ยมโบ้มไปเลย ตอนนี้ต้องสถานการณ์ตึงนะทุกคนสิบสามนาทีแล้วนะเนี่ย บ้าเอ้ย ไปเดินกับฟินิกไป เดี๋ยวฟินิกมันตาย โอ้เน็ตโอ้ โอ้เน็ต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 ไปอีกแล้วแล้วแล้ว ทุกคนช่วยด้วยตอนนี้ ping ผมน่าจะห้าร้อยแล้วสี่ร้อยโอ้โอ้ยืนนิ่งๆก่อน โอ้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  โอเคโอเค เน็ตเน็ตไม่ดีบ้านพี่ก็อยู่ลำบาก โอ้ย วิ่งมาช่วยเพื่อนแล้ว ต้องช่วยเพื่อนแล้วจังหวะนี้ปั๊บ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 แตกหนึ่ง เฮ้ย ฟินิกไปจบป้อมมัน โอ้โหลืมออกของเลย ดีมากฟินิกเดี๋ยว ไอเดี๋ยวไปช่วยโตโร่ต้านไว้ก่อน เฮ้ยโตโร่มันเก็บคิวได้เลย อย่านะ อย่านะ แย่แล้ว แย่แล้ว ไปกดแข่งทำไมตายอยู่ดีเอ้าเฮ้ย <laughs> รอดเฉย ทุกคนผมรอดฟินิกจะบ้า <laughs> ชนะฟินิกฟินิกมันสุดยอดจริงๆเลยฟินิกคนนี้ คิดว่ามันจะไก่แล้วมันมันหลอยเก่งคนมันหลอยเก่ง จบเฉย สวัสดีต้องขอลาไปก่อนสวัสดี